คณิตศาสตร์วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราเรียนกันเรื่องของการนับเพื่อบอกจำนวนและแสดงจำนวนนับที่มากกว่า หนึ่งร้อย แต่ไม่เกิน สองร้อย โดยการนับทีละ สิบ นั่นเองค่ะ เรามาดูวิธีการนะคะ นับ ทีละ เส้นนะคะ เขาจะมีสร้อยให้เป็นสร้อยลูกปัด นะคะ หนึ่งเส้นเนี่ย ก็คือมีจำนวน สิบ เม็ดนะคะ เราจะนับเป็นจำนวน หนึ่งสิบ ค่ะ อ่ะ เขาใช้คำว่า หนึ่งสิบ นะคะ ต่อไป อ่ะ เพิ่มมาอีก สิบ ก็คือเป็น สองสิบ นะคะ เพิ่มมาเป็น สาม นะคะ สิบ หนึ่งสิบ สองสิบ สามสิบ อ่ะ มี สามสิบ ค่ะ แล้ว แล้วก็นะคะ สำหรับอันนี้เขาก็เอาเส้นลูกปัดนะคะ เส้นสร้อยลูกปัดเนี่ยมาทั้งหมด สิบ เส้นนะคะ ก็จะมี สิบ นะคะ หนึ่งสิบ สองสิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ อ่ะ สิบ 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 ในที่นี้ก็คือ หนึ่งร้อย นะคะ ถ้าเราจะนับ นะคะ นับใหม่ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย แบบนี้นะคะ เส้น สร้อยลูกปัดทั้งหมดมี สิบ เส้นเท่ากับ หนึ่งร้อย เม็ดนะคะ นั่นเอง นะคะ อันนี้เห็นไหมคะ สิบ สิบ เห็นไหมคะ เขาบอกว่าแสดงเป็น หนึ่งร้อย นั่นคือการนำจำนวน สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ นะคะ นับไปจนถึง หนึ่งร้อย นะคะ มีสร้อยทั้งหมด สิบ เส้น นะคะ สิบ เส้นก็คือ หนึ่งร้อย เม็ดนะคะ สำหรับลูกปัด ในจำนวน หนึ่งร้อย นี้นะคะ เราก็จะเอามาเขียนเป็นเลขอาราบิกนี่ค่ะ ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อย เขียนเป็นเลขไทยนะคะ ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อย เขียนเป็นตัวหนังสือก็จะได้เป็น หนึ่งร้อย เช่นกันค่ะ อ่ะ ในแผ่นตาราง สิบ นะคะ สิบ แผ่น นะคะ อันนี้แสดงจำนวนมาดูเท่าไหร่นะคะ หนึ่งแท่งคือ สิบ ค่ะ นะ เป็น สิบ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ สิบ สิบ นะคะ สิบ สิบ ก็คือ หนึ่งร้อย นั่นเองนะคะ เรามานับแผ่นตาราง สิบ อันนี้เหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นตารางแสดงจำนวนเท่ากับแผ่นตารางร้อยหนึ่งแผ่น นะคะ โดยที่นี่ค่ะ ถ้าเราจะนับเป็นแนวตั้ง นะคะ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ เรามาดูว่ามีกี่แถว สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย นะคะ ในแผ่นตารางนี้คือเป็นตารางร้อยค่ะ อ่า อันนี้เขาก็จะให้เขียนนะคะ เป็นตารางภาพ ตารางภาพนี้ก็คือแทนจำนวน หนึ่งร้อย เป็นเลขอาราบิก หนึ่งร้อย เป็นเลขไทย และ หนึ่งร้อย เป็นตัวหนังสือนั่นเองนะคะ นี่เห็นไหมคะ หนึ่งร้อย เท่ากับ หนึ่งสิบ นะคะ เป็น หนึ่งร้อย เท่ากับ สิบ เห็นไหมคะ หรือ หรือ หนึ่งร้อยสิบ นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแผ่นตารางนี้คือ หนึ่งร้อย บวกอีกสิบ เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบ ค่ะ หนึ่งร้อยสิบ เขาก็จะเขียนเป็น หนึ่งร้อยสิบ อาราบิก หนึ่งร้อยสิบ ตัวเลขไทย หนึ่งร้อยสิบ ตัวหนังสือนะคะ ก็เพิ่มจำนวนไปเรื่อยๆนะคะ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะคะ อ่า นี่เห็นไหมคะ ถ้าเราเอา นี่ค่ะ ตารางร้อย แล้วไปบวกอีก สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย เช่นกัน เพราะฉะนั้นเราจะได้ตารางร้อยสองแผ่นค่ะ เห็นไหมคะ ตารางร้อย หนึ่งร้อยกับหนึ่งร้อย เห็นไหมคะ หนึ่งร้อยกับหนึ่งร้อย บวกกันเป็นสองร้อยนั่นเองนะคะ เราก็จะเขียนจำนวน สองร้อย เป็นเลขอาราบิก เลขไทย แล้วก็ตัวหนังสือนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการนับเลขนะคะ ทีละสิบนะคะ